มาแล้วครับคุณลูกค้าสำหรับ All New Toyota Corolla Altis 1.6G ปี 2020 ราคาสบายๆครับสำหรับคันนี้เนี่ยเลขไมล์150,000 โลนะครับเป็นรถหน่วยงานมือเดียวประวัติศูนย์โครงสร้างบอดี้เดิมๆครับ warranty ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำครับ ในส่วนของล้อเนี่ยได้เป็นแม็กอัลลอยขอบ 16 เดิมโรงงานติดตัวรถมือเปิดโครเมียม Smart Entry กุญแจรีโมท smart keyless ครับ ภายในจะคุมโทนเป็นสีดำตัดกับสีเบจครับพวงมาลัยหนังมัลติฟังก์ชันนะครับ3ก้านตัวนี้ได้แอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบ เลขไมล์155,000 โลไมล์เดิมไมล์แท้ปี 2020 แท้ครับ ผลิตปี 2020.20 ครับ เบาะหนังครับสีเบจตัดกับสีดำสภาพสวยสมบูรณ์ไม่มีรอยฉีกขาดไม่มีรอยยับครับ ส่วนด้านหลังก็สบายๆ นั่งกว้างๆครับ ไฟท้ายเป็น LED คันนี้ได้เซ็นเซอร์หลัง 2 จุดครับผมสำหรับคันนี้เนี่ยทางบริษัททออโต้ของเรานะครับ ตั้งขายอยู่ในราคาแค่ 469,000 บาทครับ ใครอยากเป็นเจ้าของ All New Toyota Altis 1.6G ปี 2020 คันนี้ทักมาเลยครับผม